ที่ดินติดเชิงเขาจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property ที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ แปลงนี้เป็นที่ดินพร้อมสวนผลไม้ พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 17 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 25 ล้าน ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดนะคะ เฉลี่ยไร่ละ 1,400,000 บาท พร้อมที่ครอบครองอย่างถูกต้องติดเชิงเขาอีก 10 ไร่ ออกให้โดยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บริเวณตรงนี้เจ้าของก็ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่แล้วนะคะ 10 ไร่ ที่ดินไม่ต้องถม พร้อมเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าแปลงนี้สวยมากๆ ได้วิวภูเขาที่สลับซับซ้อน มาพร้อมความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มชื้นของป่า ได้ทั้งผลไม้ ได้ทั้งวิวภูเขาลูกใหญ่ๆ โอบล้อมเราแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบต้นไม้ชอบภูเขาแปลงนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เนื้อที่ 17 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 25 ล้าน พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างเกือบ 100 เมตร ด้านข้างยาวลึกลงไป 150 เมตรโดยประมาณ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ได้วิวภูเขาสลับซับซ้อน วิวเขาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสวยและทำเลดี ตั้งอยู่ใกล้กับแยกประชาเกษมเพียง 2 กิโลเมตร รัศมี 9-10 กิโลเมตร คือเมืองนครนายก มีทั้งโลตัส แมคโคร โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ตลาดสด สถานที่ราชการต่างๆ โอบล้อมไปด้วยคาเฟ่สวยๆ และร้านอาหารชื่อดังมากมาย จะเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาริกา เขื่อนขุนด่านปราการชล รัศมี 15 กิโลเมตร ก็ถึงแล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอให้นัดชมล่วงหน้าค่ะ เบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 เบอร์นี้เป็น ID Line ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ